สวัสดีค่ะ สายที่ออฟฟิศค่ะ วันนี้รับบทสาวค้ำกลก็กับพี่น้องเจ้าค่ะ ทำแปลงผักจ้า ใกล้สิแล้วแล้วจ้า เดี๋ยวมาหลายจ้า ขุดขุดขุดแล้วก็เก็บหญ้าออกค่ะ ลมแรงมากค่ะ อากาศดีฟินเวอร์ค่ะ ทำแปลงข้างบนนะคะ ก็จะปลูกผักปลูกน้องผักบุ้งจ้า ข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ ข้างล่างทั้งหมดแล้วจ้า ปลูกแมงเลิฟ หวยมดแดง